แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
สูตรนี้นะคะขั้นแรกเราจะมาทำบิก้ากันก่อนนะคะอันนี้เป็นโฮลวีทนะคะเปิ้ลใช้โฮลวีทแบบกึ่งหยาบกึ่งละเอียดนะคะนะคะตามด้วยแป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นยีสต์ค่ะยีสต์ใช้แค่ใครไม่มีหนึ่งส่วนแปดช้อนชา ใช้ยีสต์ประมาณสองหยิบมือนะคะอ่ะเล็กๆแบบนี้นะคะหนึ่งส่วนแปดช้อนชานะคะหรือประมาณหนึ่งกรัม คนให้ยีสต์กระจายและแป้ง เข้ากันดีนะคะ จากนั้นใส่น้ำค่ะทั้งหมดเลย ต้องฟิล์มไม่ต้องอะไรนวดให้เข้ากันให้หมดผงแป้งให้ส่วนผสมเข้ากันดีพอค่ะเราปั้นเป็นก้อนนี่ จะนิ่มๆแบบนี้นะคะนะติดมือเล็กน้อย แฉะติดมือเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เยอะจากนั้นนะคะเปิ้ลพักแป้งในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สามถึงสี่ องศานะคะนะใครตู้เย็นที่ไม่เย็นหรือของในตู้เย็นเยอะให้พักแป้งประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะเปิ้ลเอาแป้งเชื้อนะคะหรือบิก้านะคะที่เราทำเอาไว้นะคะออกจากตู้เย็นแล้วนะคะนะคะจะเห็นว่านี่เขาจะมีไอน้ำนะคะ เช็ดนะคะเล็กน้อย เช็ดเนี่ยนะคะขอบขอบ เช็ดแล้วก็ นี่นะคะจะเห็นหยดน้ำเช็ดนี่ เห็นไหมคะเช็ดให้แห้งนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำหยดลงไปที่โดจะทำให้โดแฉะนะคะเช็ดเล็กน้อย แล้ววางให้คลายเย็นสักพักนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อค่ะ ในอ่างผสมนะคะเพิ่นใส่น้ำค่ะ น้ำผึ้งค่ะ คนให้น้ำผึ้งและน้ำละลายเข้ากันนะคะเล็กน้อย จากนั้นยีสต์ค่ะครึ่งช้อนชา ใครไม่แน่ใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่านะคะรอให้ยีสต์ขึ้นเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะแต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลไม่มีปัญหานะคะเปิ้ลจะทำ ขั้นตอนต่อไปเลย ผสมแป้งและเกลือนะคะเข้าด้วยกัน คนให้กระจายค่ะ ใส่ลงในอ่างผสมค่ะ คนให้เป็นก้อนค่ะ นะคะ เมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ biga ที่เราทำเอาไว้นะคะ นี่นะคะคือ biga ที่เราทำเอาไว้ นะคะ หยิบออกมาค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ เมื่อเห็นว่าโดเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่แยกเป็นสองสีแล้วนะคะ นะ ใส่เนยค่ะ เนยนิ่มนะคะ ถ้าใครนวดมือ ใช้นวดสลับฟาดนะคะ แป้งหลังใส่เนยไปแล้วเขาจะแฉะขึ้นเล็กน้อย เป็นปกตินะคะ เปิ้ลใช้เนยนิ่มนะคะ จะเห็นว่าเปิ้ลปาดเนย ได้ง่ายมากนะคะ เปิ้ลไม่ได้ใช้เนยเย็น นวดให้เนยซึมเข้าไปค่ะ เปิ้ลนวดไปประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีได้นะคะ นะ เดี๋ยว เราจะเอาออกมาพักแป้งนะคะ แป้งไม่ติดไม้แล้ว นะคะ เปิ้ลรวบออกจากโถ เนี่ยนะคะ เนี่ย เขาไม่หล่นนะ เห็นไหม ใส่น้ำมันเล็กน้อย รูปนะคะ เนี่ยในยังไม่หล่นนะ แป้งที่ได้ที่เขาจะแบบนี้นะคะ ดึงๆนะ ไม่หล่นแผลไม่ขาดนะคะ ติดมือนิดเดียวไม่เยอะ นะคะ รวบให้เป็นก้อนค่ะ จากนั้นนะคะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาขึ้นรูปกันนะคะ นี่นะคะ นะ นี่ใหญ่ ติดมือเล็กน้อยนะคะ ใช้แป้งนวลนะคะ แป้งนวลที่จะโรยกันติดนะคะ ใช้แป้งทำขนมปังก็ได้หรือ จะใช้แป้งโฮลวีทก็ได้นะคะ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ กรัมนะคะ ครบแล้วนะคะ ห้าก้อน จากนั้นนะ เดี๋ยวเราจะ ไล่ลมนะคะ ครึ่งกลมค่ะ ติดเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พักให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาขึ้นรูปกันนะคะ โรยแป้งนวลเล็กน้อย เล็กน้อย <laughs> ไม่เยอะนะคะ แค่พอกันติด นะคะ แต่ไม่โรยจน โรยแค่พอกันติดนะคะ ไม่โรยจนขาวนะคะ รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ จากนั้นม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ แล้วก็กดไม่ให้มี โพรงนะคะ ไล่ลง จับตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ คลึงนิดนึงให้เป็นพอเป็นทรงนะคะ จากนั้นนะคะ ยกไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จหมดทั้งห้าก้อนแล้วนะคะ เอาไปพักไว้ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนอบนะคะเปิ้ลจะทาหน้าด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ ผสมนมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ ทาด้วยเนยละลายเลยค่ะ ทันทีให้สวยงาม ทาร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นตัวลงนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ